ส่วนที่บอกว่าเขาโยนให้เนี่ย ถ้าโยนให้ผู้โยนให้กับผู้รับต้องอยู่ภายในหัตถบาทนะ อยู่ไกลๆกันแบบนี้ไม่ได้นะ อยู่ไกลๆกันประมาณ 2-3 เมตรนี่ไม่ได้ ต้องอยู่ในหัตถบาทแล้วก็โยนให้ เอาแล้วทำไมต้องโยนให้ อาจจะมีสิ่งกีดขวาง อาจจะมีกำแพงหรือ ลวดหนามขวางกั้นอยู่ใช้มือ ลอดส่งของมาไม่ได้แต่พอที่จะโยนได้ แต่อยู่ในหัตถบาทฮะ เนี่ยจะมีกำแพงอยู่ แล้วก็ หลวงพ่อโยมจะถวายของ จะไปทำนาเนี่ยพอดี มีข้าวหลามมาหนึ่งกระบอก จะไปกินตอน อาหารกลางวัน หลวงพ่อก็ เดินเลาะกำแพงรั้วกำแพงวัด โยมก็เดินไปนาฮะ ทางไปนาก็ติดกำแพงวัด หลวงพ่อเดี๋ยวโยมจะประเคน ไปเข้ามาก่อนนู่นทางประตูวัดนู่นโอ้ยไม่สะดวกไม่ทันแล้วหลวงพ่ออยู่ตรงนี้แหละ แต่ได้หัตถบาทฮะ นิมนต์หลวงพ่อรับโยนฟิวข้ามกำแพงวัดไปหลวงพ่อก็รับมับ อย่างนี้ชื่อว่า คนประเคนชื่อว่าประเคนด้วยการโยนให้ โยนให้ เพราะว่ามันหลุดออกมาแล้ว โยนให้ภิกษุรับด้วยกายแต่เกิดว่าหลวงพ่อ กลัวไม่แม่นยำก็ใช้จีวรรับปุ๊บแหมมันหล่นในจีวรถ้าใช้จีวรรับก็รับด้วยของเนื่องด้วยกายครับ โอ้รับพลาดชื่อว่าเป็นการรับประเคนไหมใส่ใจรับประเคนนะถือว่ารับประเคนเหมือนกันนะ เนี่ยคาถานะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะ รับพลาดรับพลาด มีไหม ท่านฝันมีไหมรับประเคนใส่ใจรับประเคนแต่มันพลาดตกไปฮะ ชื่อว่ามีการรับประเคนไหมอ้าวเดี๋ยวมีอธิบาย ตอนนี้เอาที่มันไม่พลาดก่อน รับพลาดเดี๋ยวจะมีต่อไปนะฮะ ฉะนั้นในขณะที่โยนมาชื่อว่า ให้ด้วยการโยนให้นะภิกษุรับด้วยกายหรือของเนื่องด้วยกายอย่างนี้ก็ชื่อว่ารับประเคน ส่วนคำว่าอทินนังของที่เขาไม่ได้ให้ ของในที่นี้คืออาหารนะฮะอาหารที่เขาไม่ได้ให้ ก็คือยังไม่ได้รับประเคน โยมยังไม่ได้ถวายพระก็ยังไม่ได้รับประเคน คือโยมยังไม่ได้ประเคนให้ แม้เขาจะกล่าวคำถวายอย่างไรก็ตาม อย่างเช่นเวลาที่เราไป งานนิมนต์กิจนิมนต์ต่างๆและโยมก็กล่าวถวาย สังฆทาน กล่าวคำถวายเสร็จสรรพเรียบร้อยแต่ของยังวางอยู่บนโต๊ะ ของนั้นแม้เขาจะกล่าวถวายเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ตาม ก็ยังชื่อว่าเขาไม่ได้ให้อยู่นั่นเอง ทำไมชื่อว่าเขายังไม่ได้ให้ เพราะยังไม่ได้รับประเคนนะครับ